สำหรับการทดลองในวันนี้ เราจะใช้ของใช้ในบ้านแบบน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดา มาทำให้เกิดปฏิกิริยา ที่จะสร้างแรงดันให้จรวดกลักฟิล์มเคลื่อนที่ได้ เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าจรวดจะพุ่งไปได้ไกลแค่ไหนครับ
สองหนึ่ง
อ้าวถอยสองเก้า โอ้ เห็นไหม โอ้ เห็นไหม เอาเป็นไงครับพร้อมที่จะทดสอบหรือยังน้องๆพร้อมนะครับน้องชื่ออะไรเอ่ย น้องเฟิร์นแล้วครับแล้วน้องล่ะครับน้องอัพ
น้องบอลครับ
น้องบอลคราวนี้เนี่ยเราจะเอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากเลยนะครับเรามีอันนี้คืออะไรเอ่ยน้องเฟิร์น
อะไรมั่งเอ่ย
ไม่เอาขิงคือข่า อันนี้คิดว่าคืออะไร เปลือกกล้วยเปลือกกล้วยนั่นเองเราทานกล้วยเนี่ยเราเปลือกกล้วยนะครับมาสับอย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรครับ
เปลือกกล้วย
อันนี้คืออะไร
อ้าว
แครอทเก่งมาก
ข้างหลังตอบแครอท
คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวนะครับเราจะทำจรวดจากผักอยากรู้ไหมว่าทำยังไงเดี๋ยวจะให้ทำการทดลองนะครับอ่ะ
โอเคแจกอาวุธก่อน
คราวนี้เนี่ยเราก็มีกลักฟิล์มนะครับ นี้อ่ะเดี๋ยวพี่จะเตรียมให้นะ เรามี สิ่งที่ดูใสๆอย่างนี้ยังไม่บอกว่ามันคืออะไรนะครับแต่เดี๋ยวจะใส่เราเราใส่ตรงนี้
อะไรนะคะ
เราใส่ตรงนี้เข้าไป
ใส่ ไม่ใช่
โอเคใครอยากจะลองเป็นคนแรก
คนกลางครับ
คนกลางอัพเหรอ
รักเพื่อนมากน้องคนนี้ น้องอาร์ฟแล้วแล้วแล้วคนแรก
ไม่เป็นไร โอเคนะอ่าน้องอัพเดี๋ยวอ่างั้นน้องอัพนะเดี๋ยวให้น้องอัพนะ
อ่ะใครมานี่หน่อย
เลือกที่จะตักอันไหนก็ได้ใส่ลงไปนะ
ตักอะไรก็ได้
ตักอันไหนก็ได้อ้าว
เปลือกกล้วยหรือแครอทก็ได้
ตักสักครึ่งช้อนอ่าระวังแล้วใส่แล้วแล้วก็รีบปิดเลยอ่าพร้อมนะ อ้าว ถอยกลับไป ดูนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ระเบิด
เอ้า
เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
นับ
อ้าวไปไหนโอ้โหขึ้นสูงเลยเห็นไหมเห็นไหม อ้าวพร้อม
แล้วผมจะเอาอะไรใส่เนี่ยเอาแบบอัพเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวใส่อีกใส่อีก โอเคอ้าวช่วย อ้าวปิดฝาปิดฝาอีกอีกอีกด้านหนึ่ง
ปิดฝาได้เลย แล้ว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  อ้าวช่วยกันนับแล้ว
อ้าวโอเคนะเขย่าเขย่าหน่อย
หนึ่ง
เอานับกัน
สองสามสี่ห้า หก เจ็ด สามสิบหกสามสิบ
ขึ้นหรือยัง กี่วินาทีสามสิบเจ็ดสามสิบโอ้โหเห็นไหมใช้เวลานานมากขึ้น เราก็นับนะรีบเลยเอา
อ่ะแล้วใส่เลยใส่เลย
เอาเร็วปิดเร็ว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 
เร็วเอวิ่ง
เร็วเลยเห็นไหมครับ
ออกไม่ทัน
เก่งมากเลยอันนี้มันเกิดอะไรขึ้น จะเห็นว่า
เร็วมาก
จะเห็นว่าปริมาณของมันนะครับปริมาณเนี่ยก็มีส่วนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้จะเป็นชนิดของผักนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าปริมาณนะครับหรือแม้แต่พื้นที่ผิวเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนในการที่จะให้การเกิดปฏิกิริยานะครับหรือว่าความเร็วของมันเนี่ยต่างช่องจับไว้แน่นๆคราวนี้วิธีการก็คือนะเดี๋ยวจะให้น้องแต่ละคนนะเอางี้วาง
พื้นที่ผิวเนาะ ใช่ นะคะมานี่มานี่ มาเองโอเค
ตรงนี้นะแล้วดูว่า สิ่งประดิษฐ์อันนี้เนี่ยของใครวิ่งไปได้ไกลที่สุด
อ่า
รู้หรือยังว่ามันคืออะไร มันคือรถ
อ่ารถนะคะ
นะมันคือรถนั่นเองดูไม่ออกใช่ไหมว่าเป็นรถเนาะแล้วไอ้ที่เราหมุนหมุนอย่างเงี้ยมันก็คือคล้ายๆเหมือนกับไขลานนาฬิกานั่นเองนะครับวันนี้เนี่ย
อืม นาฬิกาไขลานอะไรอย่างนี้
เราเรียนเรื่องของการเปลี่ยนพลังงานนะครับ
ค่ะ
พลังงานที่อยู่พลังงานศักย์ที่อยู่ในยางเนี่ยเป็นพลังงานจลน์เนาะ เอาไปเลยโอ้โหของเกมไปไกลเลยอ้าวของพี่เอ๋ยเนี่ยไม่ไปเลยเนี่ย
ไปเร็ว
โอ้โหครั้งนี้นะ
เอ้ ย
โน่นของน้องเกมไปไกลเลยเนี่ย
อะไรอะไม่ยอมอะ
ใช่ไหม น้องเกมหลักการนี้นะครับน้องเกมนึกถึงอะไรครับที่เรามาใช้ในชีวิตประจำวันได้
นาฬิกา
นาฬิกาใช่ไหมที่เราไขลาน
การหมุนของรถ
การหมุนของ
ล้อรถ
ของล้อรถใช่ไหมโอ้นะครับอันนี้นะครับก็เป็นนะหลักการที่เรามาใช้ตรงนี้เนี่ยเวลาเราหมุนเกลียวตรงนี้เป็นการสะสมพลังงานจักรที่อยู่ในเส้นยางนี้นะครับหลังจากเวลาเราปล่อยเนี่ยพลังงานจักรตรงนั้นก็เปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ก็คือพลังงานที่ใช้ในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ